หากพูดถึงเกมแอคชั่น Hack and Slash ที่ดีที่สุดในวงการเกม Ninja Gaiden จะต้องติดโผหนึ่งในเกม Hack and Slash ที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ดี เอ็น เอ Action สุดมันเลือดสาดฟันกระจายได้ถูกส่งมายัง Wanted Dead ผลงานใหม่จากผู้สร้าง Ninja Gaiden Dead or Alive ภาค สาม และภาคที่ สี่ ตัวเกมครับถูกพัฒนาโดยทีมโซเล่และได้คุณฮิโรกินัตสึอิมาเป็นหัวเรือใหญ่ในการพัฒนา Wanted Dead และก็ยังได้ หนึ่งร้อยสิบ Industry มาช่วยจัดจำหน่ายอีกด้วย Wanted Dead คือเกมที่ผสมผสานความเป็น Hack and Slash กับ shooter สุดมันแทบไม่ได้หยุดหายใจเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นร้อยโทฮานะสโตนคุณจะได้ติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอกว่าหนึ่งสัปดาห์ในหน่วย Zombie Unit สุดยอดหน่วยตำรวจของฮ่องกงที่ต้องทำภารกิจเปิดโปงแผนการร้ายของพวกองค์กรใหญ่อีกทั้งยังต้องฝ่าฟันทหารรับจ้างและแก๊งต่างๆในโลก Cyberpunk ไปให้ได้ ฮ่องกงในโลก Cyberpunk นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะเรื่อง Cyber City Oedo แปดร้อยแปด และ Dominion Tank Police เช่นเดียวกับอนิเมะเหล่านี้นะครับ Wanted Dead ก็จะนำเสนอความโกลาหลที่เราเคยเห็นกันบนพื้นฐานของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย รวมถึงมีบอสและ เอ็น พี ซี มากมายที่คุณจะได้พบเจออีกด้วย อย่างที่บอกไปว่า Wanted Dead คือส่วนผสมของเกมแนว Hack and Slash กับแนว Shooter ในมุมมองบุคคลที่ สาม เข้าไว้ด้วยกัน gameplay นะครับค่อนข้างมีความติดดิน เพราะไม่มีทั้ง Grappling Hook Wall Running หรือ Double Jump แบบเกมแนวเดียวกัน ผู้เล่นจะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเพื่อเข้าไปหั่นศัตรูให้เป็นชิ้นๆหรือถอยออกมาหน่อยและใช้อาวุธระยะไกลมากมายทั้ง Assault Rifle เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี หรือ Grenade Launcher จัดการพวกมันให้สิ้นซากได้ อีกทั้งเกมยังมีท่า finisher มากกว่า ห้าสิบ ท่าให้ได้ใช้กันในเกมอีกด้วย แต่ก็ใช่ว่าการใช้อาวุธระยะประชิดเพียงอย่างเดียวจะสามารถจบเกมนี้ได้ เพราะศัตรูบางประเภทก็อาจจะต้องใช้อาวุธระยะไกลด้วยเช่นกัน ผู้เล่นจะต้องเลือกใช้อย่างชาญฉลาดเพื่อเอาตัวรอดจากศัตรูให้ได้ เพราะศัตรูในเกมนี้ก็ไม่หมูเลยที่จะชนะ คุณจะต้องใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อเอาชนะพวกมันให้ได้ ตัวเกมมีระบบอัปเกรดเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราด้วย โดยจะแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ Offense Defense และ Utility โดยใช้ Skill Point มาอัปเกรดนั่นเอง แถมผู้เล่นยังสามารถปรับแต่งปืนได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็น Stock Magazine หรือ Barrel ที่มีผลกับแรงดีดของปืน ความแม่นยำจำนวนกระสุน หรือความเร็วในการ reload สุดท้ายนะครับ Wanted Dead ก็คือเกมที่เน้นการเล่นแบบคนเดียว และให้ผู้เล่นโฟกัสไปที่เรื่องราวและ gameplay ของเกมซะมากกว่าทำให้ตัวเกมไม่มีโหมด multiplayer หรือโหมด co-op แต่อย่างใด ถึงแม้ผู้พัฒนาจะไม่ได้เผยว่าต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะเล่นจบ แต่ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเกมจะไม่ได้สั้น ถ้าใครอยากรู้คงต้องลองไปสัมผัสกันเองแล้วล่ะ Wanted Dead มีกำหนดเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ บนเครื่อง พี ซี PlayStation ไฟว์ Xbox Series X และ S ใครที่กำลังมองหาเกมแอคชั่นดีๆ สักเกมมาเล่น Wanted Dead ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย